แล้วยุงเนี่ยมันมีการเลือกกัดคนไหมหรือว่ามันกัดไม่เลือกจริงๆแล้วเลือกครับอันแรกเลยที่เขาชอบพูดกันก็คือรูปร่างของเราก็คือถ้าเราเป็นคนอ้วนหายใจแรงลมหายใจที่ออกมาเนี่ยมันมักจะเป็นอากาศที่ยุงเนี่ยชอบมันจะดึงดูดยุงเพราะนั้นมันก็จะกัดไอ้คนที่รูปร่างใหญ่หายใจฟืดฟาดฟืดฟาดเยอะกว่าคนที่ตัวผอมๆสองกลิ่นตัวครับเหงื่อมันก็จะมีกรดแลคติกออกมาซึ่งมันก็จะดึงดูดยุงอีกอุณหภูมิอีกเหมือนกันแน่นอนคนที่มีอุณหภูมิอุ่นครับเลือดไหลเวียนดีอันนั้นอ่ะมันก็จะลากยุงเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นสังเกตนะครับถ้าเราเป็นคนตัวผอมอาบน้ำเสร็จใหม่ๆตัวไม่เหนียวไม่ได้หายใจรุนแรงเรามักจะไม่โดนยุงกัดเท่าไหร่แต่ในขณะที่เพื่อนด้วยกันโอ้โหตัวก็อ้วนน้ำก็ไม่อาบตัวก็เหม็นเนี่ยนะยุงจะกัดมากกว่ามีคนถามว่าป่านะเวลาเรากินเหล้าเนี่ยยุงมันไม่กัดจริงหรือเปล่าไม่เห็นรู้สึกเหมือนยุงมันกัดเลยจริงๆยุงมันก็คงกัดนะครับแต่มึงไม่รู้สึกครับมึงเมา